สวัสดีครับพบกับผมปู่เล่นเกมนะครับ ก็อยู่กันในเกม Mighty Party อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมทำเป็นสกู๊ปพิเศษนะครับ เกี่ยวกับฮีโร่ตัวใหม่นะครับ ที่เพิ่งจะเข้ามาใน patch ล่าสุดนะครับ เรามาดูนะครับว่ามี skill อะไรบ้างนะครับ ก็การ์ดเซตใหม่นี้เราก็จะมีด้วยกัน 3 ใบนะครับ โดยใบแรกครับจะเป็นระดับ rare นะครับ โดยระดับ rare นี้จะมีด้วยกัน 2 skill นะครับ โดย skill แรกนะครับก็คือ จะมอบสถานะ Bleeding ให้กับศัตรูที่อยู่ในไลน์นะครับ โดยสถานะ Bleeding ก็คือเมื่อทำการโจมตีจะเสียเลือดนะครับ แล้วก็ skill ที่ 2 ก็คือ Reborn นะครับ ก็จะทำการเกิดใหม่นะครับ มาดูตัวถัดไปนะครับ ก็จะเป็นระดับ Epic นะครับ โดยระดับ Epic นี้ก็จะมี 2 skill เหมือนกันนะครับ โดย skill ที่1นี่จะเป็นเมื่อศัตรูปรากฏตัวนะครับ จะมอบสถานะ Bleeding นะครับ กับ skill ที่ 2 นี้ครับ ก่อนที่ตัวที่ติดสถานะ Bleeding จะโจมตีนะครับ จะลดพลังโจมตีให้กับตัวมันนะครับ หมายถึงตัวศัตรูที่กำลังจะโจมตีนะครับ ก็จะไปถึงตัวสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นระดับ Legend นะครับ โดยที่ระดับ Legend นี้จะมีด้วยกัน 3 skill นะครับ โดย skill ที่ 1 ก็คือเมื่อศัตรูปรากฏตัวนะครับ จะมอบสถานะ Bleeding ให้กับศัตรูตัวนั้นและศัตรูที่อยู่ติดกันนะครับ แล้วก็ skill ที่ 2 ก็คือเมื่อเราถูกโจมตีครับ รวมถึง Warlord เราด้วยนะครับ จะลดพลังโจมตีให้กับฮีโร่ตัวนั้นนะครับ แล้วก็ skill ที่หลาย ๆ คนงงนะครับ ก็คือ Invulnerability นะครับ โดยที่ skill นี้จะเป็น skill คงกระพันนะครับ โดยที่จะมีไอคอนลักษณะนี้หลาย skill นะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายทีละตัว โดยที่ skill คงกระพันนี้ก็คือไม่ได้รับผลของการโจมตีกายภาพนะครับ แต่ skill ทุกประเภทยังมีผลกับตัวมันอยู่นะครับ เดี๋ยวจะสับสนกับ skill อื่นนะครับ เดี๋ยวผมจะไปเทียบกับ skill อื่นว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก็มาดูกันนะครับว่าเจ้าไอคอนรูปโล่เนี่ยจะมีประเภทไหนบ้างนะครับ โดยที่ตัวแรกที่ผมจะเสนอนะครับก็คือ Snake the Lizard Prince นะครับ ก็จะเป็น skill เหมือนกันเลยนะครับ เทคเดียวกันเลยก็คือ Invulnerability นะครับ แต่ตัวนี้จะมีผลเพียง turn เดียวนะครับ โดยที่ฮีโร่ตัวใหม่จะมีผลตลอดทั้งเกมจนฝ่าจะตายนะครับ ก็ดูตัวถัดไปนะครับ ก็ตัวนี้ชาวลีนะครับ ก็ไอคอนเหมือนกันเลยนะครับ แต่ text skill ไม่เหมือนกันละ ก็ skill นี้จะเป็นมอบImmunity ประเภท Silent ให้กับฮีโร่เผ่า Order นะครับ ก็คือ skill Silent ทั้งหลายจะไม่มีผลกับตัวเผ่า Order นะครับ ก็จะมาดูต่อนะครับ ก็สกิลจะเป็นไอคอนรูปโล่เหมือนกันเลย แต่อันนี้จะเป็น Immunity นะครับ ก็ความสามารถจะตรงข้ามกับ Invulnerability นะครับ ก็ส่วน Enum นี้คือการสกิลทุกประเภทนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าสกิลประเภทที่เป็นรูปไอคอนรูปโล่เนี่ย มีไอคอนแบบเดียวกันแต่เทคต่างกัน เอ้าผมลืมอีกตัวนะครับ ก็คือสกิลประเภทบล็อกนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูสักตัวหนึ่งนะครับ อย่างนี้นะครับก็คือเพิ่มความป้องกันโดยตรงเลยนะครับ ก็คือบล็อก 11 damage นะครับ ก็มาดูตัวใหม่ต่อนะครับ ก็เจ้าตัวใหม่นี้จะมี text skill ที่ชื่อว่า Bleeding นะครับ ซึ่งเทคนี้จะมีตัวที่มีเทคนี้อยู่แค่ 3 ตัวนะครับ ก็จะมีเจ้า 3 ตัวนี้เลยนะครับ โดยที่ตัวแรกนะครับที่มีสกิลนี้นะครับ ก็คือ Tirias d e h o นะครับ โดยสกิลที่ 1 เขานี้ก็คือก่อนที่จะเริ่มการโจมตีนะครับ จะมอบสถานะ Bleeding แก่ศัตรู 3 ตัวนะครับ จะเป็นการ random นะครับ แล้วก็ตัวที่ 2 ก็คือออนโมลากินะครับ ก็จะเป็นสกิลสุดท้ายนะครับ ที่มีสกิล Bleeding นะครับ ก็คือเมื่อตายนะครับ จะมอบสถานะ Bleeding แก่ศัตรูนะครับ ที่ไม่ใช่เผ่า Chaos นะครับ ก็ตัวที่จะมีสกิลนี้จะมีด้วยกัน 3 ตัวที่บอกนะครับ โดยจะเป็นตัวใหม่ของเผ่า Chaos ทั้งหมดเลยนะครับ โดยที่อนาคตของการ์ดChaos เนี่ยครับ ผมว่ามันก็คงจะเป็นการ์ดสนับสนุนสกิลนี้นะครับ ก็ตอนนี้อาจจะยังไม่เก่งนะครับ แต่อนาคตเมื่อมีการ์ดมาสนับสนุนเยอะขึ้น มันน่าจะเก่งขึ้นนะครับ ประเภทที่ไม่สามารถลบล้างสถานะ Bleeding ได้ประมาณนี้นะครับ ถ้ามีตัวมีสกิลประเภทไม่สามารถลบล้างสถานะได้นี่ มันจะโหดขึ้นมานะครับ โดยที่เจ้าการ์ดใบใหม่เนี่ยครับ ก็คือ Arias Nemesis Weapon เนี่ยครับ ก็ผมว่าตอนนี้มันยังไม่เก่งนะครับ ก็เอามาเล่นนี่คงจะยากอยู่นะครับ แต่ผมลองจัด deck นะครับว่ามันจะพอเล่นได้ประมาณไหนนะครับ เดี๋ยวลองไปดูกันนะครับว่าผมจัดมาแล้วเล่นแล้วจะเป็นยังไงนะครับเห็นไหมครับว่าเลือดมันได้รับ buff ของเสือมานะครับ ก็จะเพิ่มโดนใบ้ได้นะครับ แต่ถ้าเป็นสกิลประเภท enum นี้คือจะไม่โดนใบ้นะครับ ก็ค่อนข้างใช้ยากนะครับ เล่นยากอยู่ จบลงแล้วนะครับกับการทดสอบเจ้าการ์ดใบใหม่นี้เป็นไงบ้างครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับ ผมว่ามันยังไม่ค่อยโอเคเลยครับ น่าจะยังเล่นยากอยู่ ยังเล่นในตอนนี้คงจะ ไม่ได้นะครับ ยิ่ง meta นี้ด้วยก็ คงยังไม่เหมาะกับตอนนี้นะครับ อาจจะต้องรอให้มีการ์ดสนับสนุนมากกว่านี้นะครับ หรือไม่เพื่อนๆเห็นว่าจัดแบบไหนที่สามารถเล่นกับตัวนี้ได้แนะนำเข้ามานะครับ เพราะว่าผมพยายามจัดหลายตัวแล้ว สลับไปสลับมาก็ยังไม่เห็นว่ามันจะเก่งตรงไหนนะครับ ก็คลิปนี้ประมาณนี้นะครับ หากชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ สวัสดีครับ